ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกิตเคทีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาเดินป่าคนเดียวนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาหาท่านฤาษีนะ ก็ผมก็เตรียมของที่มาให้ท่านนะพี่ๆ ก็เป็นเนี่ย พี่เห็นไหมเป็นชุดฤาษีใหม่นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ตัวเก่าที่ท่านใส่อะตอนผมมาทีไรผมเห็นว่า รู้สึกว่ามันจะขัดตาผมมากเลยนะ คือมันเก่ามากก็ แทบจะใส่ไม่ได้แล้ว ผมอยากจะเปลี่ยนให้ท่านจริงๆนะ ก็มีพี่ๆส่งมาให้นะ ก็วันนี้ก็จะไป ส่งให้ท่านนะพี่ๆ ก็วันนี้ก็เตรียมน้ำผึ้งมาด้วยนะ เป็นน้ำผึ้งแท้เลยนะพี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เตรียมมาให้ท่านหนึ่งขวดนะพี่ๆ คือมันเหลือแค่ขวดเดียวนะ ก็พี่ๆ มีพี่คนหนึ่งซื้อไปนะ ก็เอาจะผมก็จะนำไปให้ท่านฤาษีนะ ครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่านะ คือตอนนี้ก็ฟ้ามืดครึ้มแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมเนี่ย คือด้านบนคือมันมืดมากเลยนะ ผมกลัวว่าฝนจะตกมาก เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปหาท่านฤาษีแล้วนะ ก็ไปให้ท่านของเรียบร้อยเสร็จผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไม่ทันนะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปเลยนะ ไปกันทุกคน ครับก็ตอนนี้ผมก็เริ่มออกเดินทางแล้วเนี่ย ผมบอกเลยนะ ฟ้าครึ้มมากวันนี้เหมือนกับว่าฝนจะตกอ่ะ ผมมากับหมาตัวหนึ่งนะวันนี้ ก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะ คือ ผมมาคนเดียวเนี่ยผมต้องถือของคนเดียวหมดเลยนะ ก็ในกระเป๋าก็หนักมากเลยนะ มีทั้งน้ำแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ สัมภาระอีกนิดหน่อยนะ ที่เอาไว้เดินป่า วันนี้ผมเอาไฟฉายมาแค่ลูกเดียวด้วย ผมคิดว่าผมจะต้องรีบไปหาท่านเลยนะ ก็ให้ของท่านเรียบร้อยเสร็จก็ จะรีบกลับเลยนะ มาผมก็เดินตามมาด้านหลังเลยนะเนี่ย ที่ผมมาวันนี้ผมเอาของมาให้ท่าน ก็ผมมีเรื่องจะคุยกับท่านด้วยนะ เรื่องนิดหน่อย ร้อนมากเลยนะ ไม้ไผ่คือหักเยอะมากเลยนะตรงนี้ เป็นไม้ไผ่หล่นมาไม้ไผ่แก่เนี่ย ตามทางนี่คือเดินยากมากเลย ที่ฟ้าร้องละ ผมจะต้องรีบเดินละ ฟ้าเริ่มร้องดังขึ้นละ กลัวว่าจะกลับไม่ทันมากเลยนะ ผมเดินมาตั้งแต่ เมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วนะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้ว คือมันไกลมาก อยู่ติดกับเขาฝั่งพม่าได้เลยเนี่ย ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี้นะ ดูก่อนนะมา ต้องดูด้วยเผื่อ มันเดินแบบไม่ถูกทาง โควิดโควิด เนี่ย ไม้พวกนี้ น่าจะโดนปลวกเจาะนะผมดูจากลักษณะ เพราะหนามต้นหนามเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นต้นอะไรนะ มีหนามด้วย ก็เราเดินใกล้ถึงจุดที่ท่านฤาษีอยู่แล้ว ขึ้นไปด้านบนนั้นก็เห็นแล้วพี่ๆ ครับเดี๋ยวผมล้างหน้าก่อนร้อนมากเลยนะ ก็น้ำตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ท่านฤาษีใช้ไว้อาบแล้วก็ดื่มนะ เพราะว่า ตรงนี้ผมเห็นมีแค่จุดเดียวแล้วก็ มีนี่ ของที่ท่านฤาษีเก็บไว้น่าจะเป็น ท่านน่าจะเก็บได้มามั้งแล้วก็มีคนมาถวาย ซึ่งมีความ เก่ามากนะ ให้ดู เดี๋ยวผม ตกเลยนะ เห็นไหมเสียง แคปเดี๋ยวผมล้างหน้าก่อน เดี๋ยวล้างหน้าเสร็จจะขึ้นไปหาท่านฤาษีด้านบนละ ร้อนมาก เหงื่อผมนี่แตกหมดเลยนะตอนนี้ มีน้ำนะ ก็ ใส่พอสมควรแล้วนะพี่ๆแต่มีใบไม้อยู่นิดหน่อย ถ้าตากก็ต้องตากตรงส่วนที่ไม่มีใบไม้อะ โอเคครับล้างหน้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปหาท่านเลยดีกว่า เดี๋ยวหมาผมก็น่าจะให้อยู่ตรงนี้ เพราะมาทีไรผมก็ให้อยู่ตรงนี้ตลอดนะ หมาผมก็น่าจะ จำได้แหละ ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาดีกว่า ก่อนขึ้นไปเดี๋ยวผมขอเรียกท่านก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าต้นนี้เป็นต้นโพหรือว่าต้นไทรอะไร ใบมันใบมันเหมือนต้นโพมากเลยนะ เดี๋ยวผมเรียกท่านกันนะ ท่านฤาษีท่านฤาษี ท่านผมขอเข้าไปหาหน่อยนะ ท่านอยู่นะ เดี๋ยวผมวางของไว้นี่ก่อน หนักมาก ก็ วางกล้องไว้ตรงนี้นะพี่ เพราะผมถือเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนท่าน เพราะวันนี้ผมก็มีเรื่องอยากจะถามท่านนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมวางกล้องไว้ตรงนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยกับท่านนะ เยอะเยอะแยะเอาขึ้นเหรอ
อืม
เนี่ยเมื่อชี้ห้องอ่ะอย่าพี่ชี้ช่อง ช่อง
มา มา
คนละครั้งอย่ามาพี่หน่อย ครับก็พี่ๆครับผมบอกท่านไปเรียบร้อยนะว่าผมจะเอาของให้ เนี่ย เสื้อผ้าที่ผมบอกมันหนามากเลยนะก็ ตอนมืดก็จะทำให้อุ่นนะ เพราะตัวเก่าก็แบบมันใช้แทบไม่ได้ก็อาจจะหนาวเพราะผมเห็นมีรอยขาดเยอะอยู่ ซึ่งตัวเก่าผมคิดว่านะ น่าจะเป็น เมื่อก่อนที่ชาวบ้านมาถวายท่านซึ่งท่านน่าจะใช้หลายปีแล้วแหละ ที่ผมถามเมื่อกี้ท่านบอกว่า สี่ถึงห้าปีแล้ว ครับเดี๋ยวผมเอาเข้าไปให้ท่านดีกว่า เตรียมน้ำผึ้งเข้าไปให้ท่านด้วยนะ ผมเอากล้องไปใกล้ให้นิดอีกนิดหนึ่งนะ หาดู ตรงนี้น่าจะได้พี่ ครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ของท่านเลยนะ นี่นะพี่พี่ ผมจะเอาเข้าไปให้ท่านละ โย่ เด็กที่เนี่ยนะ ที่ช่อง โยโยเน นี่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 เด้ออ่ะ
อืม 扩这个东张扩么这个呢？一一克一克一么特一么超一么二一一扩的呢，啊都。扩耶。扩啊这也么诶可的一天的菜，的什么这也有开什么的，不要。
ครับพี่ๆเมื่อกี้ท่านให้พรผมนะเดี๋ยวผมคิดว่า ผมจะ ผมมีเรื่องจะสอบถามท่านนิดหนึ่งอะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปสอบถามท่านอีกนิดหนึ่งนะ คือเรื่องส่วนตัวผมนะ ครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปถามก่อน ว่าเรื่องนี้จะได้ไหมนะ เยอะเยอะมา เยอะเยอะมาพี่เนี่ยเอ่อ 上课呢พี่เนี่ยอู้呢เอ่อพี่เอ่อไปซื้อองเชื่อเชอเออเออ ก็พี่เชื่อเมื่อไหร่สิอ่ะ
C
สิแล้ว
C
ก็เยอะมา องเกยนะขนงนะนะสิอ่ะ
C
ซีซีไอ
M
ซีไอ
C
อย่าถ่ายแล้วอะ
B.
ครับก็ นำของให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเดินไปข้างล่างนั่นเดี๋ยวผมบอกว่า เมื่อกี้ผมถามอะไรท่านนะ ซึ่งผมจะบอกแค่ ไม่หมดนะเพราะว่าบางเรื่องเป็นส่วนตัวของผมผมบอกไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกพี่ๆตอนผมลงไปข้างหน้านั่นก่อน ไปโควิด ไปไปแล้ว เดี๋ยวเลี้ยงหมาผมไปเนี่ย ไป หมาผมนี่คือมาทีไรก็ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดนะเพราะผมไม่ให้เข้าไป กลัวว่าจะรบกวนท่านฤาษี โอเคครับเดี๋ยว ผมจะเดินไปข้างหน้าเลยก็เดี๋ยวจะบอกเรื่องทั้งหมดนะ ครับเดี๋ยว ตรงนี้ผมบอกบอกตรงนี้เลยนะ เพราะเราเดินออกมาห่างพอสมควรละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเลย ครับก็ผมก็เดินออกมาห่างจากที่ ท่านฤาษีอยู่เลยนะพี่ๆนี่ ออกมากับน้องหมานะพี่ๆก็เมื่อกี้ผมก็ถามท่านว่า ถ้าจะขอเลขอะ ที่เป็นหวยท่านให้ได้ไหมนะท่านก็บอกว่า ได้นะแต่มันเป็นแบบ ถ้าให้ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะมีคนขอมาเยอะนะ ท่านก็บอกว่าถ้าให้ก็ให้ได้แต่ถ้ากลัวว่าจะมีคนให้มาขอเยอะ ผมก็บอกงั้นไม่เป็นไรท่านเดี๋ยว เรื่องเนี้ยไม่ต้องก็ได้ก็แค่ถามไปดูนะผมไม่ได้อยากได้อะไรสักอย่างนะ เพราะ เผื่อพี่ๆสงสัยอะไรสักอย่างนะก็ ก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องส่วนตัวผมนะก็ผมไม่ได้บอกไปบอกพี่ๆนะ บอกท่านถามไปก็ท่านบอกได้นะเรื่องเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับละพอพี่ๆดู ฟ้าครึ้มเลยนะ แสงมันอาจจะจ้าหน่อยนะเพราะว่ากล้องผมรับแสงไม่ได้นะ ครับเดี๋ยว ผมกับหมาผมก็จะเดินทางกลับละโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ